โอเค สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ใครหลายคนเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมรถไฟเส้นทางนี้ถึงไม่เปิดเดินสักที รอมาจะสามปีแล้ว ทำไมการรถไฟถึงยังไม่นำเอาขบวนเหล่านี้กลับมาวิ่งในเส้นทางนี้ ก็คือเส้นทางรถไฟสายสวรรคโลก ตั้งแต่เกิดโควิดระบาดตอนปี หกสาม จนตอนนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว สามปีแล้วนะครับ ที่ เส้นทางเนี้ย ถูกทิ้งร้างมาแล้ว ผมไม่เข้าใจ ว่าทำไมการรถไฟแห่งประเทศไทยถึงไม่เปิดเส้นทางนี้สักที เพราะถ้าเปิดนะครับ คนจะคึกคักแน่นอนและ นะครับ คนที่เขาไม่ได้นั่งมาสามปีจะสี่ปีเนี่ย เขาจะได้มีความหวังว่า เออ กูก็นั่งขบวนนี้นะ กูก็ชอบขบวนนี้ กูอยากนั่ง รวมถึงรถเร็ว หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก ในสายเหนือด้วย นะครับ สี่ขบวนนี้เนี่ย นะครับ แค่สองขบวนนะที่วิ่งเข้าไปสายสวรรคโลกคือ สามสี่ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก ไม่ได้เข้าไป นะครับ ตรงไปเลย ไปจอดอีกทีนึงที่ไปทางศิลาอาสน์ นะครับ คือผมก็อยากจะบอกนะครับว่า อย่าให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ย นำไปพิจารณา ทั้งหมด อ่ะ ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสายเหนือสายอีสานสายใต้สายตะวันออกที่งดวิ่งอยู่เนี่ย แล้วก็เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ขอให้วิ่งทุกวันเหมือนเดิม นำขบวนที่งดกลับมาวิ่งได้ปกติได้ไหมครับ นี่คือสิ่งที่ผมขอ ถ้าพนักงานหรือคนที่ทำงานการรถไฟแห่งประเทศไทยในคำดูคลิปผม ผมอยากจะขอเสนอว่า ขอให้ท่าน นำไปพิจารณาเปิดเส้นทางสายสวรรคโลกด้วย รวมถึงขบวนรถทุกสายที่ยังงดวิ่งอยู่ ขอให้กลับมาวิ่งได้แล้ว ผมขอแค่นี้ ถ้า ทำได้ ผมจะยินดีด้วย ผมจะขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ ผมก็เป็นเด็กคนนึงเนาะที่รักรถไฟไทยเหมือนพวกคุณ นะครับ ผมอยากให้พวกคุณเนี่ยนำเรื่องนี้ไปพิจารณา เข้าสู่ชุมนุมเลยก็ได้ เข้าประชุมกันก็ได้ นะครับ ประชุมกันเลยว่าเราจะเอาไงกันดี อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะถ้าเกิดว่า ขบวนสามสี่ได้กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผมจะถือว่า ยกนิ้วให้เลย คือคุณเยี่ยมมาก นะครับ ผมขอแค่นี้ นะครับ คนที่เคยไปสายสวรรคโลกเนี่ยจะเข้าใจดีว่าเส้นทางมันเป็นยังไง ผมเนี่ยไม่เคยได้ไป ไม่เคยมีโอกาสด้วยซ้ำ ตอนที่ ด่วนพิเศษสามเนี่ยนะครับ ตอนนั้นโควิดมันยังไม่ระบาดเนี่ย ก็มาถึงชุมแสงตอนประมาณบ่ายสองครึ่ง นะครับ เป็นด่วนพิเศษขบวนเดียวในสายเหนือนะครับ ที่จอดชุมแสง นอกนั้นขบวนอื่นไม่จอดครับ จอดชุมแสงเสร็จอะไปจอดทิ้งที่บางมูนาตะพานหินพิจิตรพิษณุโลก อุตรดิตถ์แล้วก็ เอ้ย ไปที่ชุมทางบ้านดาราก่อน เข้าเส้นทางสายสวรรคโลกก่อน แล้วกลับมาเป็นขบวนสี่แล้วก็ย้อนกลับเป็นขบวนสามอีก อย่างเงี้ย นะครับ ถ้าผมพูดผิดขออภัย นะครับ มันเป็นรถสปรินเตอร์ นะครับ ก็ตอนนี้ถ้าใครรู้นะครับ ก็จะทำขบวน เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าแปด นะครับ เป็นรถนำเที่ยวทุกวันเสาร์อาทิตย์ ผมอยากให้วิ่งทุกวัน โดยเฉพาะขบวนที่เปิดเสาร์อาทิตย์เนี่ย ผมอยากให้ ผู้ใหญ่ที่ทำงานในการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ย นำไปพิจารณาเปิดทุกวันได้ไหมครับ เปิดทุกวันเนี่ยผู้โดยสารจะคึกคักมากเลย ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย รถเร็วรถด่วนหน่วยพิเศษจะขึ้นไปวิ่งที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ก็ตาม แต่รถธรรมดารถท้องถิ่นชานเมืองรถนำที่เนี่ยก็ยังคงวิ่งอยู่ข้างล่าง ผมอยากให้ท่านนำไปพิจารณาได้ไหม นี่คือสิ่งที่เด็กๆเด็กผมคนนึงเนี่ยนะครับ ผมคนนึงที่ขอ เด็กคนนึงอะขออภัยพูดผิด เด็กคนนึงที่จะขอ นะครับ หวังว่าถ้าผมพูดไปในคลิปนี้แล้ว ผู้ใหญ่ที่ทำงานกับการรถไฟแห่งประเทศไทยจะเข้ามาดูจะเข้ามาสนใจ ผมอยากให้รถไฟไทยเนี่ย พัฒนาดีขึ้น นะครับ จุดประสงค์แค่นี้เอง อย่าเห็นคนไปเที่ยวสายสวรรคโลกเยอะ นะครับ เพราะว่าไม่ได้นั่งมาจะสามปีแล้ว คนที่นั่งเนี่ยจะเข้าใจดี แต่คนที่ไม่เคยนั่งอ่ะ อย่างเช่นผมอ่ะ ผมอยากเปิดประสบการณ์ นะครับ สายใต้ผมก็ไม่เคยไป สายอีสานผมไปแค่เขื่อนป่าสักตอนเด็ก ผมอยากจะไปทุกสายเลยตอนเนี้ยว่าจะเป็นสายเหนือสายอีสานสายใต้สายตะวันออก รวมถึงรถไฟฟ้า ผมอยากนั่งทุกสายเหมือนกัน ผมอยากนั่งมากเลย ผมชอบรถไฟมาก นะครับ รถไฟฟ้าผมก็ชอบด้วย นะครับ โอเค นี่คือสิ่งที่อยากจะพูดในวันนี้ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องรถไฟไทยกับ ฮาร์ทบีท ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ หวังว่าสิ่งที่ผมพูดไปคงจะเป็น อะไรบางอย่างที่ทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ หันมาสนใจเรื่องนี้มากขึ้น หันมาจูงใจมากขึ้น แล้วก็นำไปพิจารณาในที่วาระประชุมมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมขอจากเด็กคนหนึ่งที่รักรถไฟไทยมาตลอดตั้งแต่สมัยเด็กจนโต นะครับ ท่านผู้ชมก็คงเป็นแบบผมแหละ ขอให้ขบวน สามสี่หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หก ในสายเหนือกลับมาเปิดให้บริการ เพราะว่าสี่ขบวนนี้เนี่ย ถ้าถามว่าคนนั่งเยอะไหมก็เยอะเหมือนกัน นะครับ สปรินเตอร์เนี่ยจะคล้ายๆแดวูนะครับ มีอาหารให้ เราไม่ต้องไปซื้อเอง เขามีรถให้ นะครับ นี่คือความสะดวกสบาย ของสปรินเตอร์แดวูมีค่าเท่ากัน นะครับ นำไปพิจารณาด้วย นะครับ ผมขอ ผมขออย่างเดียว ผมยกมือไหว้ ผมกราบเลย ผมกราบท่านเลย ถ้าท่านนำเอาเรื่องนี้ไปพิจารณานะ แล้วก็ประชุมเรียบร้อย เปิดทุกขบวนที่งดวิ่ง ผมจะถือว่าเยี่ยม นะครับ เยี่ยมมากๆนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ